คงเคยได้ยินคำพูดที่ว่า อุบัติเหตุรถชนกันเมื่อไหร่ รถใหญ่ผิดเสมอ ซึ่งก็มีผู้คนมากมายเข้าใจว่าเป็นเช่นนี้ แต่ความจริงไม่ใช่ครับ เพราะว่าใครจะผิดใครจะถูก ไม่ได้เกี่ยวกับรถใหญ่รถเล็กครับ แต่เกี่ยวกับที่ว่า ใครทำผิดกฎจราจรนะครับใครประมาทมากกว่านะฮะ เอออุบัติเหตุนี่แหละครับ ก็เกิดจากความประมาทแน่นอนครับ แต่ว่าความประมาทก็มีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือว่า ใครประมาท คนนั้นก็ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายให้อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่หรือรถเล็กแล้วแต่นะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า รถสองคันต่างคนต่างประมาทต่างคนต่างทำผิดกฎจราจรต่างคนต่างไม่ระวัง ก็ประมาททั้งคู่ เพราะนั้นเมื่อประมาททั้งคู่นะครับเมื่อเกิดความเสียหาย แต่ละฝ่ายก็ต้องชดใช้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะรถเล็กชนรถใหญ่ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้รถใหญ่ รถใหญ่ชนรถเล็กก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้รถเล็กนะครับเพราะนั้นเมื่อต่างฝ่ายต่างต้องเสียก็หักกลบนุ่นกันไปสุดท้าย รถใหญ่ก็กลายเป็นผู้ที่จะต้องจ่าย ก็แปลว่า รถใหญ่รถเล็กชนกันแล้วเนี่ยนะครับถ้าประมาทร่วม รถใหญ่ก็ต้องจ่ายแต่ไม่ได้แปลว่ารถใหญ่ผิดฝ่ายเดียวนะครับ เพราะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ อุบัติเหตุ นะเกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องของความประมาท คนที่ประมาทและผิดกฎจราจรเท่านั้นที่จะต้องชดใช้ค่าเสียหาย แต่ไม่ต้องกังวลครับ อุบัติเหตุจากการประมาท มีโอกาสติดคุกแทบจะเรียกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงจริงไม่ติดคุกครับ เพราะฉะนั้น ไม่ประมาท ไม่ต้องจ่าย ไม่เจ็บ แล้วก็จบครับ ส่วนประมาท ต้องจ่าย เจ็บ ถึงจะจบครับ